ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้แล้วก็มาอยู่แมพ Arena Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเกี่ยวกับเออไอ Cake Make It Better แล้วนะฮะ คลิปนี้นะฮะผมจะมาเออชี้แจงนิดหน่อยนะฮะก็คือไม่ไม่นิดหน่อยหรอกมันสำคัญมากเลยแหละ ก็คือมาพูดนะฮะว่าเออผมเข้าใจสเต็ปสองอันเก่าผิดนะฮะก็คือสเต็ปสองที่ผมเคยเล่าวิธีไปเนี่ยมันเข้าใจผิดนะฮะคือมาเริ่มกันก่อนว่าตอนแรกผมพูดอะไรไปนะผมพูดตอนแรกว่า เราจะต้องใช้เอ่อนางฟ้านะฮะแล้วก็จ่าแล้วก็ sniper แล้วก็เฟด จริงฮะคือใช่มันถูกแต่ว่าที่ผมบอกว่ามันจะมีได้แค่ตัวเดียวที่อยู่ในสนามเนี่ยแบบว่าสมมติถ้าเกิดเป็นจ่าเนี่ยจะมีจ่าได้แค่ตัวเดียวในสนามแล้วก็ถ้าเกิดเป็น ไอ้ sniper เนี่ยจะมี sniper ตัวเดียวในสนามสนามซึ่งไม่ใช่นะฮะคือผมไปลองมาแล้วสรุปนะก็คือคนหนึ่งอ่ะสามารถวางได้หนึ่งตัวคือยังไงนะสมมติผมเป็นคนเล่นใช่ไหมผมเป็นคนเล่นคนหนึ่งนะ ถ้าเกิดผมมาสองคนเนี่ย ผมสามารถวางจ่าได้ แล้วก็ผมก็วางไอ้ sniper เฟดแล้วก็นางฟ้าใช่ไหมแต่เพื่อนผมนะฮะถ้าเกิดเพื่อนผมวางนางฟ้า จ่า sniper เฟดเหมือนกันเนี่ย ก็ถือว่านับนะฮะใช่คือมัน คือมันนับแค่ player เดียวก็คือ player เดียวเนี่ยสามารถวางตัว ตัวหนึ่งได้แค่อย่างละตัวก็คือยังไงนะสมมติผมเป็น player คนเดียวเนี่ยผมสามารถวาง snipe ได้แค่ตัวเดียวนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนผมเพื่อนผมวาง snipe มาเนี่ยก็ถือว่ามันก็ถือว่าผ่านเหมือนกันนะเพราะว่ามันถือว่าเป็นเจ้าของคนละคนกันเป็นประมาณนี้นะฮะ อาจจะงงว่าผมพูดอะไรกันแน่นะเดี๋ยวผมจะมีภาพตัวอย่างมาให้ดูนะผมจะเอาภาพตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะ แต่ผมขออธิบายนิดหน่อยก่อนก็คือ สรุปง่ายๆนะก็คือมันไม่ใช่แค่ไม่ใช่แบบว่าสมมติคุณวาง snipe มาเนี่ยมันจะมีได้แค่ snipe ตัวเดียวในเกมไม่ใช่นะแต่ว่าเพียงแค่ player คนเดียวสามารถวาง snipe ได้แค่หนึ่งตัวแต่ถ้าเกิดเป็น player อีกคนหนึ่งเนี่ยก็วาง snipe ได้เช่นกันนะเป็นประมาณนี้แต่ว่าวางได้แค่คนละตัวเป็นประมาณนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะฮะเงื่อนไขของ badge นี้ถึงจะมีเค้ก drop มาก็คือคุณจะต้องอัพนางฟ้า อัพจ่าอัพ snipe อัพเฟด ให้ตันให้ได้สักกระตัวหนึ่งนะก็คือแบบว่าสมมุติผมมีแบบว่า snipe สองตัวเนี่ย มันจะต้องมี snipe สักตัวหนึ่งที่ตันให้ได้นะฮะถึงจะนับเป็น badge นี้นะก็คือแบบว่าทั้งสี่ตัวเนี่ยต้องตันให้ได้ก็คือถ้าเกิดมีหลายตัวเนี่ยต้องมีสักตัวที่ตันนะฮะเป็นประมาณนี้โอเคนะก็เป็นประมาณนี้สำหรับการชี้แจงนะฮะแบบว่าผมเข้าใจผิดตอนแรกนะซึ่งตอนนี้ฝรั่งบางคนก็ยังเข้าใจผิดอยู่เลยนะถามว่าผมไปรู้มาได้ไงนะผมไปค้นใน YouTube มานะพบว่าฝรั่งนะฮะคือเขาเออเขาวางตัวแบบกระจุยกระจายเลยนะทำให้เออผมรู้ได้รู้แค่คนเดียวสามารถวางได้แค่ตัวเดียวแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนละคนกันเนี่ยมันก็วางได้หลายตัวอยู่ดีเป็นประมาณนี้นะก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเข้าใจผิดนะฮะก็คือ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นในโหมด Apocalypse นะฮะ คือก็ถูกต้องที่เราต้องเล่นในด่าน Beast แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเล่นใน Apocalypse เราจะเล่นใน Easy ก็ได้แล้วก็ไปต่อ Endless นะฮะ ขอแค่เราทำไอ้สี่ตัวนี้ให้มันตันให้ได้เนี่ย มันก็ถือว่านับนะฮะ เป็นประมาณนี้ แต่ว่าจำนวนคนที่ไปที่สูงสุดผมคาดว่าน่าจะไปได้ไม่เกินสี่คนนะ คือต้องต่ำกว่าสี่คนเนี่ยถึงจะสามารถไปได้นะ ต้องไม่เกินสี่คนเป็นประมาณนี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะ เงื่อนไขก็คือ คุณจะไม่สามารถวางตัวอะไรได้นอกจากไอ้นางฟ้าแล้วก็ไอ้จ่า sniper เฟสเนี่ย ถ้าเกิดคุณเอาตัวอื่นไปแล้ววางเนี่ยก็เรียบร้อยเลยนะจบนะฮะ แล้วก็การที่เค้กจะ drop มานะฮะ ทุกตัวจะต้องระยะโดนกันให้หมดนะฮะ ก็คือนางฟ้า สมมุติผมนางฟ้าตันแล้วเนี่ย นางฟ้าระยะต้องโดนจ่าจ่าระยะต้องโดน sniper sniper ระยะต้องโดนเฟส แล้วก็ทุกตัวต้องโดนกันและกันนะ เป็นประมาณนี้ถึงจะสามารถนับว่าได้ badge นี้เป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดเราวางตัวห่างกันเนี่ย ถือว่าเค้กไม่ drop นะฮะ ก็คือไม่สำเร็จเป็นประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดเข้าคลิปตัวอย่างที่ผมทำมาให้ดูนะฮะ ผมไปลงช่วยช่วยคนหนึ่งลงมา แล้วก็ทดสอบทฤษฎีนี้นะที่ฝรั่งเขาแบบว่าทำกันผมเลย ได้รู้นะว่าผมเข้าใจผมเข้าใจผิดตอนแรก โอเคแล้วก็ไปกันเลยนะ โอเคนะ ซึ่งตอนแรกก็จะไม่มีอะไรพิเศษนะฮะ ก็เขาเรียกว่าก็ทุกคนก็วางตัวของตัวเองไปตามปกตินะฮะ แล้วก็ทุกอย่างก็แทบจะตำแหน่งเหมือนเดิมเลยนะ แต่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะได้เห็นอะไรบางอย่างนะ นี่ฮะ นางฟ้าสามคนนะฮะ ใช่ฮะ คืออย่างที่ผมบอก อันนี้คือจะเห็นภาพเลยนะ ก็คือ เราสามารถคนหนึ่งเนี่ยสามารถวางนางฟ้าได้แค่ตัวเดียว ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหลายคนเนี่ย มีนางฟ้าสามตัวก็ถือว่าได้เหมือนกันนะ เป็นประมาณนี้ก็คือ คนเดียวเนี่ยสามารถวางแบบว่าสมมุติผมจะวาง sniper เนี่ย ผมจะวาง sniper แค่คนได้แค่ตัวเดียวนะ เพราะว่าเป็นหนึ่งคน แต่ว่าถ้าเกิดคนอื่นวาง sniper อีกเช่นกันเนี่ย มันก็จะถือว่าได้ badge เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นคนละคนกัน เป็นประมาณนี้นะ อาจจะงงๆหน่อย แต่ก็เดี๋ยวก็จะเข้าใจเองนะ เนี่ยคือนางฟ้ามันมีหลายตัวก็จริงแต่ว่ามันคนละเจ้าของกัน มันก็เลยถือว่าได้ badge เป็นประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะโอนเงินให้ sniper แบบว่าคนแรกไปก่อนชิวๆสบายๆแบบเหมือนเหมือนสูตรปกตินะฮะ นี่ฮะคุณจะสังเกตได้ว่าสไนตัวหนึ่งตันแล้วใช่ไหมแต่ว่า ผมจะเก็บเงินแล้วก็ ใช่ฮะวางสไนเป็นตัวที่สองนะฮะ อย่างที่ผมบอกก็คือ คือสไนเนี่ยสามารถวางได้แค่คนละตัว คนละตัวนี่คือถ้าเกิดคนละเจ้าของกันเนี่ย แต่ว่ายังมีตัวเดียวอยู่เนี่ยก็คือคนเดียววางตัวเดียวเนี่ยก็ถือว่านับในเงื่อนไขแบบนี้เช่นกันนะ นั่นหมายความว่า sniper level หกคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นของอีกคนหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเลเวลหกอีกคนหนึ่งอ่ะมันเป็นของผมเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะ ขอแค่ผมผมหรือคนที่วางไปตอนแรกเนี่ยไม่วาง sniper เป็นตัวที่สองก็ถือว่าใช้ได้นะฮะเป็นประมาณนี้ โอเคนะก็ผมก็จะทำสไนเลเวลตันสองตัวนะเพื่อทำการกันบ้านนะเพราะว่ามันคนละเจ้าของกันมันก็นับเป็น badge เหมือนกันนะ นี่ฮะก็หลังจากที่เอาสไนสองตัวมากันบ้านแบบว่าอยู่หมัดมากๆแล้วนะเพราะว่ามันตั้งสองตัวเลยนะ หลังจากนี้ผมก็จะเริ่มทำเงื่อนไขแบบเลยนะ อธิบายเงื่อนไขอีกรอบนะฮะก็คือจะต้องมีสไนสักตัวหนึ่งใน map ตัน ต้องมีจ่าสักตัวหนึ่งใน map ตัน มีเฟสสักตัวหนึ่งใน map ตันนะฮะแล้วก็ต้องมีนางฟ้าสักตัวหนึ่งใน map ตัน แล้วก็ทุกตัวทั้งสี่ตัวที่ตันเนี่ยต้องระยะอยู่เท่ากันก็คือต้องมีระยะใกล้กันนะฮะต้องวางใกล้ๆกันระยะถึงกันถึงจะสามารถนับว่าได้ badge นะฮะเป็นประมาณนี้โอเคนะก็ผมก็จะเริ่มทำจ่าให้มันตัน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเฟดต่อแล้วก็นางฟ้าต่อ แล้วก็จบเกมฮะ นี่ฮะก็ครบเงื่อนไขเรียบร้อยก็คือ sniper ตัวนึงตันจ่าตัวนึงตันเฟสตัวนึงตัน แล้วก็ นางฟ้าตัวนึงตัน แล้วก็ระยะถึงกันหมดเป็นประมาณนี้เนี่ยก็จะมีเค้ก drop มาอีกเช่นเคย แล้วก็ ไปหยิบเค้กแล้วก็จะเป็นการเสร็จสิ้น step ที่สองนะฮะ ก็คืออธิบายง่ายๆนะฮะเราสามารถมีจ่าได้สี่ตัวสไนสี่ตัวระวันนางฟ้าสี่ตัวเฟสสี่ตัวได้ ขอแค่เพียงมันเป็นคนละเจ้าของกันคือแบบว่าจ่าคนละเจ้าของกันในแต่ละตัวเฟสคนละเจ้าของกันนางฟ้าคนละเจ้าของกัน ก็ถือว่าจะนับเป็น badge เหมือนกันแต่ถ้าเกิดคนเดียวเนี่ยวางสองตัวเหมือนกันเนี่ยแบบว่าสมมติคนเดียววางจ่าสองเนี่ยเรียบร้อยฮะจบนะฮะไม่ได้ badge เป็นประมาณนี้ แล้วก็เงื่อนไขก็คือเหมือนเดิมก็คือเราต้องทำให้ สักตัวหนึ่งตันนะฮะและและทั้ง สี่ ตัวนั้นนะที่ตันน่ะมันต้องมาอยู่ในระยะระยะเดียวกันเป็นประมาณนี้นะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้แล้วกันนะก็จะเป็นข้อมูลที่สามารถช่วยให้คนผ่านได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะเพราะว่าเราได้สไนมา สอง ตัวเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกด skill อะไรเลย ก็คือสไนสองตัวสามารถกันได้อยู่หมัดขอแค่ไม่ข้าม wave นะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับวันนี้โอเคแล้วก็หวังว่าอันนี้มันจะช่วยให้คนเล่นง่ายขึ้นมากๆเลยนะ <laughs> ก็มันมันไม่มันมันไม่ต้องหวังหรอกว่าช่วยง่ายขึ้นอยู่แล้วใส่ทั้งสองตัวเลยนะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้ละกันนะ โอเคนะก็ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็สามารถเออย้อนกลับไปดูได้ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่มีเพื่อนเล่นนะก็สามารถเข้ามา Discord ผมได้นะ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ก็สามารถหาเพื่อนเล่นกันได้นะโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฮะก็ลืมกด subscribe คอมเมนต์เพิ่มใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะแล้วก็โอเคเล่นพันหมดแล้วโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ เพิ่มเติมนะฮะถ้าเกิดเค้กมัน drop มาแล้วเนี่ย เราจะวางตัวแบบว่าหลุดเงื่อนไขมันก็ได้แล้วนะฮะ ก็คือเค้กจะไม่หายไปนะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือผมจะเอาผ่านเลยนะ ก็เนี่ยคือผมวางมั่วเลยหมดหมดเงื่อนไขแล้วนะ ก็คือแบบว่าวางมั่วพอทุกคนเก็บเค้กมาแล้วก็เรียบร้อยนะฮะ จี จี.